ơ ơ ơ ơ

ไม่พอครับแกเออกัดคนโอ้ยได <c oughs> เออ้เออเอยยยยงยยยยม่อมนนย <c oughs> ยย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 ยเออยยย

Ai như thế? Ai như thế Ai như thế? Quay à đùi đi. ai có thấy. ai thế? <laughs> ai như thế? <laughs> à, <ai có> <laughs> ใจมันว่าใจม well. ันไอ้ไรไอ้ไจกตาเลยจกตายวันเล้ว้าวเาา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 าอ

โอ้โอ้ยวักันเาลยนะเยนงยจนนายนดึงดน้องขึ้นดึงน้องขึ้นเร็วเเร็วเร็วเร็วเรอเร็เร็เร็วเร็วเร็วเเอาที่ดี็ี เอ้เย็นนึกขึ้นแล้วโอไปเลย <laughs> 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 oh, <yeah. laughs> oh,